เฮ้ย ใสสวยด้วยครับเรียบร้อยนะ โอ้โห ใสสวยเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้อ้วนมากครับตัวนี้นะ เรียบร้อยครับ โอเคครับสุดยอดครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าไม่ได้เปิดคลิปนะครับนะ กะว่าจะมาตีเล่นๆนะครับเช็คหมายนะ ก็ถือโอกาสเปิดคลิปเลยนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะนะนักตกปลาเป็นทางการนะครับ คลิปนี้ก็มันเป็นหมายเดิมครับเนี่ย เป็นหมายเดิมที่ผมเคยมานะแต่เมื่อคืนนี้ ฝนตกครับนะฝนตกหนักน้ำขึ้นเยอะเลยครับ ก็ลองว่าจะมาเช็คดูนะครับว่าจะอาจจะมีปลาช่อนมี พวก ปลาที่มันมาจากที่อื่นนะครับนะเพราะว่าน้ำมันไหลเอ่อท่วมมานะครับ ก็เลยลองดูนะครับได้ไปแล้วครับหนึ่งแต้มนะไซส์สวยด้วย นะครับวันนี้ขอเก็บนะไม่ปล่อยนะครับ ครับเดี๋ยวตามชมดูว่าผมจะมีผลงานอีกไหมแต่เพราะว่า บริเวณเนี้ยปลามันเยอะครับนะ เท่าที่ดูมันเป็นน้ำใหม่ด้วย โอเคครับเดี๋ยวตามชมต่อไป
อะไรวะ
ตัวเล็กนะครับนะเอาใหม่ครับ ออกมาวันนี้ยังไม่เจอคอกเลยนะครับท่านผู้ชม นะ น่าจะออกแล้วครับคอกแต่ว่าผมอาจจะ ไม่เจอเองครับนะ อาจจะอยู่ตามป่าตามอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ ฝนตกมาหลายครั้งแล้วนะครับนะคอกน่าจะออกแล้วผมว่า แต่เราไม่ตกดีกว่าปลาคอกนะครับนะ เดี๋ยวเขาหาว่าเรากาก ตกปลาคอกโอ้ ตกทำไมปลาคอกอ่อนจังอะไรประมาณนี้ครับไม่ตกดีกว่า ตกปลาจรปลาป่าดีกว่า โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ตกไปได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆครับ วันนี้ก็มีเวลาหลังเลิกงานชั่วโมงกว่าๆครับนะ หมายก็เป็นแอ่งน้ำเป็น ร่องน้ำนะครับนะข้างถนนเนี่ยครับนะถนนนี่ก็เป็นทุ่งนาครับนะ ทุ่งนา เมื่อก่อนมันแห้งนะครับตรงนี้นะ มันแห้งแล้วทีนี้ฝนตกเมื่อคืนครับนะน้ำใหม่ นะมีน้ำก็เลยลอง มาตกดูนะครับ หมายนี้ก็ห่างจากบ้านผม เอ่อประมาณสิบกิโลได้ครับไกลอยู่นะ เสียงกบครับ เสียงกบ เป็นเป็นกบธรรมชาตินะครับนะ ไม่ไม่ไม่ใช่กบเลี้ยงนะ อยู่อยู่ในทุ่งนาครับนะบริเวณนี้สมบูรณ์ครับ เสียงกบ กบเยอะเหมือนกันนะครับนะ สักวันจะมาหาใส่เบ็ดอยู่นะครับนะ กบเยอะ เฮ้ยแต่ว่ามันไกลบ้านผมนะครับนะอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่แถวบ้านผมนะไม่รู้ว่าเจ้าของ เจ้าของนาเขาจะให้ใส่หรือเปล่านะครับเบ็ดนะ เพราะไม่รู้จักกันนะครับนะ โอเคครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมนะนะตกปลาไปเพียงเท่านี้นะครับนะต้องเดินทางกลับอีกนะครับเนี่ยถนนก็เป็นถนนอย่างนี้เลยนะครับนะ ขี่เลาะมาเรื่อยๆนะครับนะก็เป็นทาง ลัดป่าฝ่าดงนะครับนะพอสมควรโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ